พูดเรื่องดีไซน์การออกแบบมา
ดีไซน์การออกแบบนะครับสำหรับรุ่น L07 ไม่ต้อง
เพราะว่าเราจะพูด
โอเคก็จะเป็น
ดีไซน์การออกแบบ
ดีไซน์การออกแบบของเราจะเป็นแบบว่าเป็นลิมู
ซีน sport fastback
ลิมูซีน sport fastback
ราคาอยู่ที่
ดีไซน์การออกแบบสำหรับเจ้ารุ่นนี้ก็จะเป็น
ลูกค้า
ลิมูซีน sport fastback
ให้ลูกค้าดูเลย
ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,329,000 บาทครับ
ล้ำมาก จากที่ผมเห็นนะดูล้ำกว่า หลายๆป้าย ถ้าแรงนี้โอเคนะครับผมนะ ตัวเบาะก็ปรับ ด้านหลังอะไรเงี้ยยกขึ้นยกลงผมว่าโอเคถ้าที่แบบไม่ ไปทาง SUV อย่างเงี้ย แล้วประตูหลังจะเป็นแบบ fastback เปิดไฟฟ้าด้วยแล้วก็เปิดได้แบบ สุดเลย ผมว่า540กิโลคันนี้วะเหลือๆฮะวิ่งจริงๆก็490พัทยาไปกลับได้เกือบ2รอบ จากกรุงเทพ ผมว่าเราขับรถวันหนึ่งที่ถึง400อาจจะต้องมีพัก บ้าง ผมว่าเพียงพอครับ นั่งกินกาแฟเมซอนเป็นเข้าห้องน้ำก็เกิน
ใจที่เดียว เลิกอยู่ ยังหมด
ใช้ในเมืองสบาย คือซื้อมาต้องเปลี่ยนยางก่อนเลยว่า
ผมเจอมันมาแล้วในออร่า
อ๋อ ก็พอสมควรอยู่ ค่อยประหยัด ค่อยประหยัดนะครับ สวยครับสวย
ไม่แย่ ไม่แย่ได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ พอได้
น่าจะ